Here we are, offering you something nice. Beautiful world, beautiful world, beautiful world.
สวัสดีครับ ผมพิบูลแจ้งสว่างครับ ในวิดีโอตอนนี้ก็ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับ ก็คือจะเป็นการสอนให้เด็กเล็กๆที่หัดพูดภาษาอังกฤษครับ รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ได้ฝึกไปกับลูกด้วย แล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่ด้วยครับที่อยากจะฝึกภาษาอังกฤษแบบง่ายๆไปก่อนนะครับ เรามารู้จักศัพท์เพิ่มเติมกันหน่อยนะครับ คราวนี้ผมก็จะให้คุณได้รู้จักศัพท์ต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษด้วยครับ แล้วก็รู้จักส่วนต่างๆของร่างกาย จากนั้นก็เครื่องแต่งกายครับ เสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ยนะครับ แล้วก็อาชีพที่เราจะต้องเจอกับบุคคลที่เราคบหาด้วยในวงสังคมครับ เริ่มแรกเรามาดูเรื่องสัตว์กันก่อนนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมก็จะมีบัตรที่เป็นมีรูปสัตว์ต่างๆ หลายชนิดเลยมาให้คุณได้ดูกันครับ มาดูตัวแรกกันก่อนครับ พูดออกเสียงตามไปชัดๆนะครับ กระต่าย rabbit จิงโจ้ kangaroo แพะ goat แกะ sheep หมู pig หมีแพนด้า panda ช้าง elephant หมี bear ม้า horse ม้าลาย zebra วัว cow ควาย buffalo กวาง deer ฮิปโปโป hippopotamus หรือ hippo แรด rhinoceros ยีราฟ giraffe เสือ tiger สิงโต lion จระเข้ crocodile หรือ alligator งู snake เต่า turtle วาฬหรือปลาวาฬ whale ฉลาม shark เป็ด duck ไก่ rooster ผึ้ง bee ผีเสื้อ butterfly สุนัข dog แมว cat หนู หนูตัวเล็กๆ mouse หนูตัวใหญ่ๆ rat ลิง monkey นะครับ ลองดูซ้ำๆไปครับ แล้วก็เปิดย้อนกลับไป แล้วก็พูดออกเสียงตามชัดๆนะครับ ดังนั้นถ้าคุณออกเสียงสัตว์ต่างๆได้เป็นแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ผมก็จะฝึกให้คุณได้ลองพูดกับลูกบ้างว่า คุณชอบลิงไหม คุณก็ต้องใส่ตัว S เข้าไปที่สัตว์พวกนี้ด้วยนะครับ เป็นคุณชอบลิงไหม Do you like monkeys อ่าเวลาตอบครับก็ตอบฉันชอบลิง ก็พูด I like monkeys ใส่ S เข้าไปด้วยตรง monkeys ถ้าไม่ชอบก็ I don't like monkeys อย่างนี้นะครับ ต่อไปอ่ะคุณชอบหนูตัวใหญ่ๆไหม Do you like rats ถ้าไม่ชอบก็ I don't like rats ถ้าชอบหนูก็ I like rats นะครับ คุณชอบแมวไหม Do you like cats ถ้าชอบก็ I like cats ถ้าไม่ชอบก็ I don't like cats อ่าสุนัขครับ คุณชอบสุนัขไหม Do you like dogs ถ้าชอบก็ I like dogs ถ้าไม่ชอบก็ I don't like dogs อ่าฝึกครับ คุณชอบผีเสื้อไหม Do you like butterflies ถ้าชอบก็ I like butterflies ถ้าไม่ชอบก็ I don't like butterflies คุณชอบผึ้งไหม Do you like bees ชอบก็ I like bees ถ้าไม่ชอบก็ I don't like bees คุณชอบเป็ดไหม Do you like ducks ถ้าชอบก็ I like ducks ถ้าไม่ชอบ I don't like ducks อย่างนี้ครับ ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆกับสัตว์ต่างๆนะครับ คราวนี้มาดูหมวดหมู่คำที่เป็นอวัยวะในร่างกายกันบ้างครับ อ่า เรามาเริ่มจากตาก่อนครับ ตาคำว่า eye ถ้ามีสองข้างก็เติม s เข้าไป ออกเสียงว่า eyes ต่อไปครับ จมูกครับ จมูกออกเสียงว่า nose ปากครับ ออกเสียงว่า mouth ฟันครับ ฟันถ้ามีซี่เดียวก็ tooth เอาลิ้นออกมาด้วยครับ ถ้าฟันหลายๆซี่ครับก็เป็น teeth อย่างนี้ครับ เอาลิ้นออกมาด้วย ต่อไปลิ้นครับ ลิ้นพูดว่า tongue อ่าคางครับ คางพูดว่า chin ต่อไปริมฝีปากครับ ริมฝีปากมีบนกับล่างเติม s ด้วย ริมฝีปากพูดว่า lips นะครับ มีสองอันอ่าต่อไปครับ แก้มครับ แก้มพูดว่า cheek แก้มสองข้างพูดว่า cheeks นะครับ ต่อไปครับ คิ้วครับ คิ้วพูดว่า eyebrow ถ้าหากสองอันพูดว่า eyebrows นะครับ หน้าผากครับ หน้าผากพูดว่า forehead ศีรษะครับ ศีรษะทั้งหัวเลย พูดว่า head หน้าครับ หน้าเราเนี่ยนะครับ พูดว่า face อ้าว หูบ้างครับ หูพูดว่า ear ทีนี้มีสองหูครับ พูดว่าเติม s ด้วยเป็น ears อ่าต่อไปครับ มาดูอกครับ อกพูดว่า chest ออกเสียง st ชัดๆครับ chest หัวไหล่ หัวไหล่พูดว่า shoulder หัวไหล่หรือบ่าก็ได้ พูดว่า shoulder ถ้าหัวไหล่หรือบ่าสองข้างเลยพูดว่า shoulders อย่างนี้นะครับ ต่อไปท้องครับ ท้องออกเสียงว่า stomach อ่า ต่อไปครับ มาดูขาบ้างครับ ขาพูดว่า leg ถ้าขาสองข้างพูดว่า legs หัวเข่า หัวเข่าพูดว่า knee หัวเข่าสองข้างพูดว่า knees ต่อไป เท้า เท้าข้างเดียวพูดว่า foot เท้าสองข้างพูดว่า feet นิ้วเท้าครับ นิ้วเท้า นิ้วเดียวพูดว่า toe ถ้านิ้วเท้าหลายๆ นิ้วพูดว่า toes นิ้วมือครับ นิ้วมือนิ้วเดียวพูดว่า finger ถ้านิ้วมือเกินหนึ่งนิ้วขึ้นไปพูดว่า fingers ต่อไปครับ ผมบ้างครับ ผม ผมพูดว่า hair คอครับ คอพูดว่า neck แขนครับ แขนพูดว่า arm สองแขนพูดว่า arms ต่อไปข้อศอกครับ ข้อศอกพูดว่า elbow ข้อศอกสองอันเลยพูดว่า elbows มือครับ มือข้างเดียวพูดว่า hand มือสองข้างพูดว่า hands หลังครับ หลังพูดว่า back ก้น ก้นพูดว่า bottom ข้อเท้า ข้อเท้าพูดว่า ankle ส้นเท้า ส้นเท้าพูดว่า heel อ่าคราวนี้มาดูเครื่องแต่งกายที่เราสวมใส่กันบ้างครับ ว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องรู้นะครับ ผมก็จะให้คุณดูจากศัพท์ในเล่มเล็กๆนี่นะครับ ให้คุณดูอ่ามาดูกันครับ มีอะไรบ้าง ชุดนักเรียน ชุดนักเรียนพูดว่า student uniform เสื้อพูดว่า shirt เสื้อกันหนาวพูดว่า sweater ต่อไป หมวก หมวกพูดว่า hat ผ้าพันคอ ผ้าพันคอพูดว่า scarf ต่อไปกระโปรงเป็นชุดพูดว่า dress ถ้ากระโปรงตัวเดียวพูดว่า skirt เสื้อคลุมพูดว่า coat necktie ผูกคอเสื้อพูดว่า necktie เข็มขัดพูดว่า belt กางเกงขาสั้นพูดว่า shorts ออกเสียง s ชัดๆครับ อีกทีนึงครับ กางเกงขาสั้นพูดว่า shorts ต่อไปครับกางเกงขายาวพูดว่า trousers หรือ pants ก็ได้ครับ ออกเสียง s ด้วยนะครับ อีกทีนึงครับ กางเกงขายาวพูดว่า trousers หรือ pants ชุดว่ายน้ำพูดว่า bathing suit หรือ swimsuit แว่นกันแดดพูดว่า sunglasses ชุดนอนพูดว่า pajamas รองเท้าพูดว่า shoe รองเท้าสองข้างพูดออกเสียง s เป็น shoes ถุงมือข้างเดียวพูดว่า glove สองข้างพูดว่า gloves ครับก็แบบนี้นะครับ เครื่องแต่งกายที่เราควรจะรู้จัก คราวนี้มาดูอาชีพที่เราต้องรู้จักกันบ้างครับ คนที่ทำอาชีพต่างๆอ่ามาดูครับมีอาชีพอะไรบ้างมาดูนะครับ คนแรกครับ นักเรียนครับ นักเรียนพูดว่า student คุณครู คุณครูพูดว่า teacher คุณหมอ คุณหมอพูดว่า doctor พยาบาล พยาบาลพูดว่า nurse ต่อไปพนักงานเสิร์ฟอาหารพูดว่า waiter พ่อครัวแม่ครัวคนทำกับข้าวพูดว่า chef หรือว่า cook อีกทีนะครับ พ่อครัวหรือแม่ครัวที่ทำกับข้าวทำอาหารพูดว่า chef หรือว่า cook นักมายากลพูดว่า magician นักวิทยาศาสตร์พูดว่า scientist นักเขียนหนังสือพูดว่า writer ตำรวจถ้าเป็นตำรวจคนเดียวพูดว่า policeman หรือ police officer ถ้าเป็นตำรวจเยอะๆเรียกทั้งสถานีเลยเรียกว่า the police ชาวประมงพูดว่า fisherman แม่ค้าหรือพ่อค้าที่ขายของพูดว่า vendor ต่อไปชาวนาที่ปลูกข้าวหรือชาวสวนปลูกผลไม้พูดว่า farmer ต่อไปนักกีฬาคือ athlete ครับก็ประมาณนี้นะครับลองฝึกไปดูไปซ้ำๆให้จำได้ครับแล้วก็พอเริ่มจำได้แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาพูดเป็นประโยคกันผมมีคลิปที่สอนเรื่องการพูดเป็นประโยคเนี่ยในหลายคลิปนะครับคุณก็เอาความรู้เรื่องศัพท์ที่คุณได้พร้อมการออกเสียงชัดๆเนี่ยไปฝึกพูดเอาไปแต่งประโยคได้อีกเยอะเลยครับ
Here we are, offering you something nice. Beautiful world, beautiful world, beautiful world.